บ่อแสน ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ถิ่นกำเนิดน้ำตาลชก น้ำตกงามตา แหล่งเรียนรู้ศาสนา ภูผาน่าชม ที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือการปีนขึ้นไปเก็บลูกเหนา หรือว่าที่รู้จักกันดีว่าลูกชกนะครับ แต่ว่าชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกันว่าลูกเหนา เขาจะไม่ให้ไม่นิยมให้เรียกลูกชกนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านสาธิตการขึ้นไปเก็บลูกชกให้เราได้ชมกัน อันนี้ก็คือการสาธิตว่าแบบนี้คือสามารถเก็บลงมาได้แล้ว พอเก็บลงมาได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะนำไปสู่กระบวนการที่ตัดออกมาให้เป็นท่อนๆ พอตัดเป็นท่อนๆแล้วจะมีวิธีการก็คือสองแบบด้วยกันนะ คือเขาก็จะเอาไปต้ม หรือไม่ก็จะเอาไปเผาไฟ ซึ่งวิธีการเผาไฟเนี่ยมันจะได้กลิ่นหอมกว่านี้ แต่ว่ามันใช้ฟืนค่อนข้างจะเยอะนะ ปัจจุบันนี้เขาก็เลยไม่ทำการเผาแล้ว แต่ว่าใช้วิธีการต้มแทน ใช้เวลาในการต้มประมาณ สามสิบ นาที นี่รูปแบบของการต้มลูกเหนาหรือว่าลูกชก แล้วก็ใช้เวลาต้ม สามสิบ นาที ก็จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้ออกมา หลังจากผ่านการต้มแล้วเนี่ย ก็จะทำไป เอ่อ นำไปสู่การแกะ เอ่อ ผลลูกเหนาหรือว่าลูกชกเนี่ยออกจากเปลือก อ่า ก็คือการตัดออกมาก่อน ตัดออกมาแบบนี้ก่อน อ่า โดยมีอุปกรณ์ที่เห็นอยู่นี้ ตัดออกมาแล้วมันก็จะส่วนมากมันจะเป็น สาม ก้อนแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่แบบแบนๆเนี่ย แกะออกมา แกะออกมา อ่า แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็แปรรูปเป็นลูกเหนาลอยแก้ว หรือว่าลูกชกลอยแก้วเนี่ยแหละ แต่ว่าก็อาจจะมีการนำผลสดไปแกงได้ด้วย อันนี้ราคาจำหน่ายเพียง ยี่สิบ บาท